เวทนาที่เกิดขึ้นเวลานั่ง ต้องพิจารณาความรู้สึกปวดหรือไม่ เพราะเคยแต่กำหนดอาการปวด และสามารถขยับหรือเปลี่ยนท่านั่งได้หรือไม่
เนาะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ นะ กับญาติโยมเนี่ยอาตมาไม่ค่อยได้สอนให้สู้หรือทนกับเวทนา <coughs> ทางกายหรอกเปลี่ยนอิริยาบถเอาไม่เป็นไร เพราะพระเจ้าก็สอนภิกษุเนี่ย หลังฉันเนี่ยเธอเดินสลับนั่งเดินสลับนั่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนอน ตื่นมาก็เดินสลับนั่งเดินสลับนั่ง สอนนั่งจน จิตหลุดพ้นมีไหมมีเหมือนกันนะ แต่น้อยไม่เยอะ แต่โดยหลักๆแล้วพระเจ้าก็สอนเนี่ยเปลี่ยนอิริยาบถ อินทรีย์บารมีแต่ละคนไม่เท่ากัน มันไม่ได้เป็นวิธีเดียวที่จะหัวชนฝาเอาว่าตายเป็นตายนะ ทนเจ็บปวด ไป แต่ถ้าพระบวชเข้ามาแล้ว ยังหนุ่มแน่นร่างกายยังแข็งแรงลองดูก็ได้ไม่เป็นไร นั่งมันทั้งคืนไปเลย นะ มาก็ลองนั่งทั้งคืนนั่งไปโอ้เจ็บไหมเจ็บนะเจ็บมากนะ เรานั่งแล้วไม่ขยับ กายเลยเนี่ยทั้งคืนเนี่ย เอาเถอะใครลองเนี่ย 4-5 ชั่วโมงก็เริ่มละจี๊ดแล้ว เหมือนไฟลุกท่วมตัวนั่นแหละนะ <coughs> ทีนี้จะอยู่กับ เจ็บไหมหรือว่าไม่อยู่ ลองเลยอย่าไปสงสัยอยู่ นะนักปฏิบัติต้องทดลองและทำเลย มันจะได้หายสงสัย ถ้าไปอยู่กับเจ็บเป็นยังไงก็ให้เราดูสิว่าเวลาจิตไปอยู่กับเจ็บเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไหม เราว่าโอ้เจ็บมากจะเอาไปอยู่กับเจ็บเลย พอไปอยู่กับเจ็บจริงๆมันก็อยู่ไม่ตลอดดิ ปุ๊บเดี๋ยวดับไปเดี๋ยวไปคิดโน่นคิดนี่ปุ๊บกลับมาเจ็บอีกแล้ว แม้วินาทีเดียวก็ให้รู้เถอะว่าเจ็บก็เกิดดับได้ เมื่อเจ็บเกิดดับได้อ่ะ ความรู้สึกตรงนี้ก็เป็น อนัตตา เกิดดับเหมือนกัน <coughs> เอาแล้วมันเกิดดับเพราะอะไร ขณะที่มันดับมันไปคิดมันไปอยู่กับสัญญาไม่อยู่กับสังขารบ้างเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวพิการมันปรุงแต่งไปแล้วใช่ไหม สารพัดเดี๋ยวมันก็จับมากลับมาจับที่เจ็บอีก เอ๊ะขณะ บางทีเราก็ดึงมาอยู่กับลมได้หายเจ็บบ้าง เอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวหายเจ็บเดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะมันไม่ได้เจ็บทุกวินาทีต่อเนื่องนะสังเกตดีๆนะ ใช่ไหม นั่นคืออะไร ทุกอย่างมันเกิดดับทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมด เห็นไหม เราต้องสังเกตดีๆสังเกตไวๆแต่เนื่องจากเรามีอุปทานมันก็จะมาคอยเกาะคอยเกาะคอยเกาะเรื่อยๆนะ และนั่นคืออะไร ในขณะที่เรารู้ลมหรือช่วงจังหวะที่ไม่เจ็บเนี่ยซึ่งมันอาจจะมีเป็นบางครั้งบางคราวสักพักหนึ่ง นั่นแสดงว่าความเจ็บมันมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณเข้าไปรับรู้มันไม่มีเพราะอะไรเพราะวิญญาณมันไม่มารับรู้ นะ ให้เราเห็นการทำงานของจิตอย่างเนี้ยปุ๊บปั๊บอะไรมี อะไรเกิดเกิดเพราะอะไรอ๋อวิญญาณมารู้ ดึงจิตกลับมาลมหายใจซิปุ๊บไม่เจ็บไม่เจ็บอ้าว ก็มากินมันยังเจ็บอ่ะนะแล้วทำไมมันไม่เจ็บแต่เจ็บขามันก็ยังมีอยู่นะ แต่จิตไม่ไปรับรู้แสดงว่า อะไรเนี่ยมันจะมีเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตไปรับรู้ถ้าจิตไม่รับรู้ก็เท่ากับมันไม่มี เอาใหม่ นั่ง 3-4 ครั้งยังเหงื่อแตกท่วมโหเจ็บ <coughs> ไม่เอาละไม่เอาจิตอยู่กับกายเปลี่ยนใหม่ พอนั่งครั้งที่4ที่5ลองเอามาอยู่กับความนิ่งๆว่างๆถ้าจิตขยับปุ๊บรีบกลับมาขยับปุ๊บรีบกลับมานิ่งๆตั้งแต่เริ่มนั่งเลย นะ เพราะเรารู้ว่าถ้าลงให้มันจับเป็นเรื่องยาวเข้าไปแล้วเป็นเรื่องแล้วทีนี้ <coughs> ก็เลยเอาจิตมาอยู่กับความนิ่งๆว่างๆไม่อยู่กับกายละเดี๋ยวมันเข้าไปจับกายบ่อยนะ ก็ลองมาอยู่กับความนิ่งความว่าง อยู่เฉยๆให้จิตนิ่งเหมือนกับเราสูดลมหายใจ เข้าปุ๊บหยุดไว้สัก2วินาที3วินาที รู้นิ่งๆเฉยๆเนี่ยนะ จับจิตให้รู้นิ่งๆเฉยๆจิตขยับปุ๊บนิดเดียวอย่าให้มันเป็นเรื่องอย่าไปรู้เรื่องราวอะไรเยอะ แค่มันปุ๊บปุ๊บกลับมานิ่งจิตขยับปุ๊บกลับมานิ่งอย่าไปอยากรู้เรื่องอะไรเลยนะ นั่งทั้งคืนก็ให้รู้แค่นี้ ไม่เจ็บเลย อันนี้เป็นเรื่องแปลกมาก ก็เลยลองแนะนำพระลองไปทำเลย นะ แล้วเวลาก็จะผ่านไปเร็วมาก นั่งทั้งคืนนี่ เหมือนแวบเดียวเหมือนไม่กี่ชั่วโมงเฮ้ยสว่างแล้วเนี่ยใช่ไหม แป๊บเดียว นั่ง 4-5 ครั้งแรกเหงื่อท่วมเหงื่อแตกเลยสู้โอ้โหเจ็บไว้เจ็บเจ็บสู้ได้เพราะทนได้แท้เลยชนะไม่เอกฉันท์นะ แต่พอเรามาเปลี่ยนวิธีใหม่เอาใหม่ วิธีนี้ นั่งได้ตลอดทั้งคืน ไม่เจ็บเลย นะแล้วเหงื่อก็ไม่มีสักหยดเลยนั่งแบบสบายๆค่อยชนะเป็นเอกฉันท์หน่อยนะเราก็เริ่มจับทางได้ละ จับทางมันได้อ๋อเฮ้ยต้องให้จิตอยู่งี้ และเวลาจะผ่านไปเร็วมาก พอพระไปลองใช้วิธีนี้ นั่งผ่านไป3ชั่วโมงท่านกลับมาบอกโอ้โหอาจารย์เหมือนนั่ง10กว่านาที มาดูทีโอ้โห3ชั่วโมงแล้วนะ <coughs> เวลาจะผ่านไปเร็ว ก็เลยมาเริ่มเข้าใจว่า ไอ้เวลาอายุของพวกเทวดาพวกสวรรค์เนี่ยทำไมมันแป๊บเดียวแล้วโอ้โหของมนุษย์มันนานเหลือเกินนะ มันมีการแลบการเหลื่อมของเวลาอย่างเนี้ยแต่เราก็ไม่เข้าใจรายละเอียดตรงนี้มากนะ แต่เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยระบบเวลาเนี่ยมันช้ามันเร็วเนี่ยมันมีการแลบเหลื่อมกันได้ นะ ก็ลองดูเนาะ เปลี่ยนอิริยาบถได้ ไม่ได้เสียหายอะไรขณะเปลี่ยนอิริยาบถก็สร้างความรู้ตัว นะขณะที่เราเปลี่ยนค่อยๆคลายขาออกมาอะไรมา ค่อยๆลุกขึ้นเดิน ส่วนการนั่งทั้งคืนทนเจ็บทนปวดสู้เวทนาไม่ค่อยแนะนำนะเพราะเดี๋ยวร่างกายจะชำรุด เช้าขึ้นมาเนี่ยโยม ขาเนี่ยง้างไม่ออกเลยมันแข็งมันล็อกเลยอ่ะ กว่าจะลุกได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงค่อยๆแงะขามาทีละเซน ทีละนิดแล้วค่อยๆให้มันคลายทีละนิดค่อยๆให้มันคลายทีละนิดอย่างเนี้ย พระบางองค์ลุกขึ้นมาล้มเลยนะร่างกายมันไม่พร้อม เพราะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยถ้าเรานั่งนานขนาดนี้ขามันร่างกาย มันแข็งมันเกร็งมันยึด ก็ต้องค่อยๆคลายแล้วก็ค่อยๆลุกนะ ก็บอกเผื่อไว้เผื่อใครอยากจะไปลองนะ
ก็มีคำถามนะคะที่บอกว่าถ้าเกิดเวทนาแล้วจะทำอย่างไรท่านอาจารย์ตอบไปแล้วนะคะก็ไม่ต้องถามซ้ำ ช่วงนี้ดิฉันคิดว่าพวกเราคงเจอ สหายรักนะคะคือเวทนาเยอะมากเจ้าค่ะ เลยมีคำถามเกี่ยวกับเวทนามาหลายข้อ ท่านถามว่าในธรรมะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า ทรงกล่าวถึงเวทนาทางกายมากกว่าเวทนาทางจิตหรือไม่เจ้าค่ะ
ก็พูดเรื่องเวทนาทางกายมันเวทนาเนี่ยมันแบ่งได้หลายอย่าง เวทนาทางกายเวทนาทางจิตหรือว่าจะแบ่งเวทนาเป็นสุขทุกข์อุเบกขานะ เท่าที่ดูก็เนี่ยสุขทุกข์อุเบกขา นะ ส่วนเวทนาทางกายท่านก็จะไปจับทางอายตนะ นะอายตนะสัมผัสมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเกิดสุขทุกข์หรืออุเบกขานะอย่างนี้ มันก็มันจะมาลงที่นี่ นะผ่านอายตนะทั้งห้าทางกาย นะเข้ามาตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเป็นอย่างไร นะ จับเวทนาก็จับเนี่ยสุขทุกข์อุเบกขาแค่นี้ นะสุขทุกข์อุเบกขาจับสามตัวนี้พอละ นะ เห็นสุขทุกข์อุเบกขาเกิดดับเกิดดับเกิดดับ พอละ เวทนาทางกาย เปลี่ยนอิริยาบถเอาไม่ต้องไปสนใจมัน นะเปลี่ยนอิริยาบถ เดิน ให้ความเพียรทางจิตมีมากมีต่อเนื่อง เดี๋ยวเวทนาทางกายมันเป็นเรื่องเล็กไปเอง นะเดี๋ยวมันค่อยๆหมดไปเอง หรือว่าเกิดมาก็น้อย และถ้าเรานั่งแล้วความสงบมันเข้ามาก่อนเนี่ยไอ้เวทนาเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ถ้าจิตสงบมากๆเนี่ยรู้เลยแหมถ้าเอาไปจับนี่นะมันก็จะรู้นะว่าเจ็บว่าปวด แต่เจ็บปวดก็ไม่มีผลต่อเราถ้าความสงบจิตโยมสงบแล้วเนี่ยเจ็บปวดไม่ค่อยมีผล และถ้าสงบขึ้นไปสูงขึ้นไปมากๆไม่รู้สึกเจ็บปวด มันก็มีหลายระดับของความสงบ ความสงบบางระดับรู้ว่านี่เจ็บปวดนะ แต่ ไม่กระเทือนมาถึงใจ นะไม่สนใจได้ นะขึ้นไปอีก ไม่รับรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวด ไม่สนใจเลยอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไร นะ ถ้าเจ็บปวดอาตมาก็แนะนำเปลี่ยนอิริยาบถเอาไม่เป็นไร แล้วเวทนาที่ให้สังเกต พอใจไม่พอใจหรือสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆแค่นี้พอสุขมา วางทุกข์มาวางพอใจมาวางไม่พอใจมาวาง นี่เรียกว่าวางราคานุสัยวางปฏิฆานุสัยได้ เอาพอใจไม่พอใจในทุกอายตนะที่สัมผัสมา สัมผัสมาปุ๊บวางวางวางอยู่เบกขาพอใจมาวางไม่พอใจมาวางอยู่เบกขาไว้ แค่นี้เหลือเฟือแล้วนะ